สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้จะมีนิทานก่อนนอนก็คือนิทานผูกกระดิ่งแมว สำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่กำลังหากิจกรรมเสริมพัฒนาการให้กับลูกน้อยอยู่ในตอนนี้ ขอแนะนำเลยนะคะว่าการเล่านิทานให้พวกเขาฟังก่อนนอนนั้นถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยทีเดียวเพราะนอกจากจะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการและจินตนาการแล้วยังทำให้เขาเพลิดเพลินไปกับเนื้อหาสนุกๆพร้อมข้อคิดสอนใจอย่างเช่นนิทานอีสปผูกกระดิ่งแมวที่เรานำมาฝากในวันนี้จะสนุกแค่ไหนรีบไปฟังกันเลยนะคะณบ้านหลังหนึ่งที่ดูเหมือนจะสงบสุข หัวหน้าของพวกหนูได้ลั่นระฆังเรียกพวกพ้องมาประชุมหารือเกี่ยวกับการป้องกันตัวจากเจ้าแมวตัวแสบที่เจ้าของบ้านเลี้ยงไว้ซึ่งถือเป็นศัตรูตัวร้ายที่ชอบร่ารานไม่มีทีท่าว่าจะเลิกรา หัวหน้าของพวกหนูกล่าวว่า วันนี้เราจะมาหารือกันเรื่องวิธีรับมือกับเจ้าแมวตัวแสบที่คอยกลั่นแกล้งพวกเรากันนะ พ่อหนูตัวหนึ่งก็เอ่ยขึ้นมาว่า ข้าว่าเราจะต้องมีมาตรการป้องกันที่เด็ดขาดกันแล้วล่ะท่าน ไม่อย่างนั้นนะพวกลูกๆของข้าจะต้องอยู่อย่างหวาดกลัวแบบนี้ไปตลอดแน่ๆเลย หลังจากนั้นเหล่าผู้นำของพวกหนูก็ประชุมหารือกันอย่างจริงจังพร้อมช่วยกันเสนอวิธีจัดการกับเจ้าแมว จนเวลาผ่านไปเกือบครึ่งวันก็ยังไม่ได้ข้อสรุป ทำให้หัวหน้าของพวกหนูต้องขอความคิดเห็นจากบรรดาสมาชิกหนูตัวอื่นๆหัวหน้าของพวกหนูกล่าวว่า พวกเราเองมาประชุมกันมาครึ่งวันแล้วนะแต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจน ข้าจึงอยากถามความคิดเห็นของสมาชิกคนอื่นๆว่า พวกเราเนี่ยควรจะจัดการกับเจ้าแมวตัวนี้อย่างไรดี หากใครมีความคิดดีๆก็เสนอมาได้เลย เมื่อได้ยินดังนั้นบรรดาสมาชิกหนูทุกตัวช่วยกันออกความคิดเห็นอย่างเต็มที่ แต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปสักที ทันใดนั้นเองก็มีเจ้าหนูตัวหนึ่งลุกขึ้นแล้วก็พูดว่า ข้าคิดว่าที่พวกเราโดนกลั่นแกล้งแบบนี้เป็นเพราะว่าเราเป็นแค่หนูตัวเล็กๆส่วนเจ้าแมวตัวใหญ่ก็ชอบหลบอยู่ตามมุมต่างๆเพื่อเฝ้ารอพวกเราเดินออกมาหาอาหารแล้วจากนั้นก็วิ่งไล่เหมือนพวกเราเป็นของเล่นโดยไม่มีสัญญาณเตือน หัวหน้าของพวกหนูก็เลยถามว่า ก็จริงอย่างที่เจ้าพูดนะ แล้วแบบนี้เราควรจะมีวิธีป้องกันเจ้าแมวตัวนี้อย่างไรล่ะ ไอ้เจ้าหนูอีกตัวก็กล่าวว่า ข้ามีความคิดว่า เราต้องมีเครื่องส่งสัญญาณ เพื่อที่จะได้รู้ว่าไอ้เจ้าแมวตัวนั้นอยู่ตรงบริเวณไหนของบ้าน โดยนำริบบิ้นคล้องกระดิ่งไปผูกไว้ที่คอของเจ้าแมวตัวแสบ เหล่าสมาชิกหนูทุกตัวที่อยู่ในที่ประชุม ต่างลุกขึ้นปรบมือกันเกลียว แล้วก็เห็นด้วยกับความคิดของเจ้าหนูตัวนั้น แต่ทุกอย่างกลับเงียบลง เมื่อได้ยินเสียงของหนูชราตัวหนึ่งกล่าวว่า ความคิดของเจ้านั้นเฉียบแหลม แต่ทว่าใครจะเป็นคนเอากระดิ่งไปผูกคอเจ้าแมวตัวนั้นกันล่ะ เมื่อหนูชราพูดจบ บรรดาหนูทุกตัวต่างเงียบ แล้วก็มองหน้ากัน เนื่องจากว่าไม่มีใครกล้าที่จะเอากระดิ่งไปผูกคอแมวตัวนั้น รวมถึงเจ้าหนูที่ออกความคิดเห็นด้วย การประชุมจึงจบลงโดยไม่ได้ข้อสรุป แล้วก็ไม่ได้รับมือกับเจ้าแมวตัวแสบ พวกหนูจึงต้องใช้วิธี แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความหวาดระแวงเหมือนเช่นเคยต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การที่เจ้าหนูตัวหนึ่งออกความคิดให้นำกระดิ่งไปผูกไว้ที่คอของแมว แต่กลับไม่มีใครกล้าที่จะนำกระดิ่งไปผูก รวมถึงเจ้าหนูที่ออกความคิดเห็นนั้นด้วย เขาเรียกว่าดีแต่พูดแต่ทำไม่ได้ ซึ่งตรงกับสุภาษิตที่ว่าละเลงขนมเบื้องด้วยปาก หมายถึงคนที่มักพูดจาเหมือนกับว่าอะไรอะไรต่างๆสามารถทำได้ง่าย หรือดูง่ายไปเสียหมด แต่ในความเป็นจริงแล้วเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก แถมตัวเองก็ทำไม่ได้อีกด้วย ดังนั้นเรื่องใดๆก็ตาม หากคิดว่าตัวเองยังทำไม่ได้ ไม่ควรพูดจะดีกว่า เพราะผู้อื่นจะมองว่าเราเป็นคนชอบโอ้อวดนั่นเอง ขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก .com